ตำนานเล่าว่าเพชรวิเศษสีแดงดังสายเลือดนั้นเกิดขึ้นจากการปะทุของภูเขาไฟ ครั้งที่ยังมีไดโนเสาร์อยู่ เศษหินที่เกิดขึ้นจากการประทุของภูเขาไฟก็ได้ล่วงลงสู่ทะเลลึกและถูกปะการังทับถมเป็นเวลาหลายล้านปี หลังจากสิ้นสุดของการล้างโลกของยุคไดโนเสาร์ก็เกิดเผ่าพันธุ์มนุษย์ยุคแรกและเริ่มวิวัฒนาการจนมีการประมงทันใดนั้นปะการังสีแดงที่มีหินวิเศษสีแดงก็ติดเบ็ดของกะลาสีคนหนึ่งขึ้นมาเพชรเม็ดนั้นมีพลังมหาศาลที่เต็มไปด้วยคำสาปอันชั่วร้ายมันคือศูนย์รวมความชั่วที่คนเรานั้นได้กระทำความชั่วเอาไว้มันจะดูดซับความชั่วร้ายของมนุษย์ทุกคนที่เกิดบนโลกนี้ มีเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถกำจัดเพชรเม็ดนี้ได้นั่นก็คือ นี่เจ้าพวกนั้นจะขังฉันไว้ที่นี่ตลอดไปจริงๆเหรอเนี่ย นี่ฉันเป็นคนนะไม่ใช่สัตว์ขังฉันเหมือนหมูเหมือนหมาเลยถ้าฉันออกไปได้นะฉันจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกเลยสัญญา
เฮ้ยเงียบๆหน่อย บ่นอะไรนักหนาวะจะตายแล้วยังพูดมากอีกน่ารำคาญชิป
ฮะนายว่ายังไงนะใครจะตายเหรอ
ก็แกสิไอ้โง่ จะตายห่าอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
หยาบคายที่สุด
ทำผิดกฎร้ายแรงขนาดนี้ไม่ตายก็ให้มันรู้กันไปสิวะ <laughs> ใช่ไหมพวก
ใช่พระองค์ราชสีห์เป็นธรรมที่สุดแล้ว
ใช่แกพูดถูก
เป็นทำบ้าอะไรกัน ไม่ฟังเสียงประชาชน ใช้แต่อำนาจ
เฮ้ย กินข้าวยังแกอะ
ไม่ต้องมาคุยกับฉันเลยไอ้คนทรยศ
เฮ้ย ฉันจะมาช่วยแกน่ะ
มาช่วยบ้าอะไรเราไอตอนที่ฉันโดนจับทำไมนายต้องรีบหนีไปด้วยฮะถามจริง
ใจเย็นสิ ฉันก็ต้องเอาตัวรอดนะเว้ย เอาล่ะ ตอนนี้ฉันจะมาช่วยนายแล้ว
เฮ้ยทำอะไรกันนะ
ฮะ
เงียบทำไมเจ้าซื่อบื้อ
เอาข้าวมาให้นักโทษนะครับ อ่ะ เอาไปซะ ในนี้มีอุปกรณ์ที่จะช่วยเจ้าออกไปจากที่นี่ได้ โชคดีเพื่อน
อ๋อ ขอบใจมากเพื่อนโก้
มีนักโทษแหกคุก
ว่าไงนะ มีนักโทษแหกคุกงั้นเหรอเพิ่งหนีไปใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วจะยืนอยู่ทำบื้ออะไรล่ะ ไปสิไป
โอ้ยเดินก็โอ้ยนั่งก็โอ้ย
ไปเลยจะมา
มันอยู่ทางนู้นโอ้ยจับมันจับมันจับมันให้ได้จับมันเร็ว
มีอะไรกันวะน่ะ ที่แค่นี้ฉันไม่ได้ฉันมีมา
จับได้แล้วเฮ้ย
Diamond King
โอ้ย โอ้ โอ้ยหิวจังเลยอะเราน่าจะกินข้าวของเจ้าหมอนั่นก่อนหนีออกมานะ ให้ตายเถอะ ฮะ อืม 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 ฮะฮะ อยู่นั่นไงอาหารเช้า โถ่ยกลับมานี่นะ ไม่กินซะโดยดี เหวโอ้ยว้า
คนวนไปอะคนวนมาอะคนวนไปอะชืบอะชืบอะชืบ ไม่ต้องปรุงก็แซ่บได้ อ่ะ เฮ้ย ฟื้นแล้วล่ะ
เออ เออเออเออครับ
งั้นดีเลย มากินข้าวก่อนนี่รู้ไหมฉันทำสูตรพิเศษเลยนะ อ่ะนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เลย <laughs> อ่ะ
เออผมมีอะไรจะถามคุณลุงหน่อยนะครับ
ว่ามา
ผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเหรอครับ
อ๋อพอดีตอนนั้นนะลุงเพิ่งกลับมาจากการเก็บสมุนไพรนะแล้วก็เห็นแกหมดสติอยู่เลยพาแกมาที่นี่ไงล่ะอ่ะรีบๆกินเดี๋ยวเย็นซะก่อน
เออเออครับ
ว่าแต่ไอ้หนุ่มแกชื่ออะไรเหรอ
ผมชื่อแชมป์ครับแล้วลุงชื่ออะไรอ่ะ
ลุงชื่อเขานะ แล้วนี่แกมาจากที่ไหนเนี่ยฮะ
ผมมาจากในวังครับผมถูกไล่ออกจากกรมทหารราชวังอ่ะ
ฮะแล้วแกไปทำอะไรผิดมาพ่อหนุ่ม
อ๋อ อ๋อผมแค่คิดว่าพระราชาไม่เป็นธรรม ประชาชนมากมายถูกสั่งฆ่าโดยคำสั่งของพระราชา
โอ้
พวกเราต่างไม่ยอมจึงประท้วงเรียกความยุติธรรม เมื่อราชาทราบเรื่องจึงหมายจับพวกเรา
เฮ้ย
รวมถึงตัวผมด้วย ผมเลยถูกจับขังเพื่อรอประหาร
เย้ย
แต่ว่าผมก็แหกคุกออกมาได้แล้วมาเจอลุงที่นี่เนี่ยแหละ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอันที่จริงแล้วคนเราก็ต้องเท่าเทียมกันหมดนั่นแหละแต่เพราะว่ามีระบอบการปกครองบ้านเมืองแบบผิดๆก็ต้องมีคนล้มตายเป็นธรรมดาธรรมดาและแกมีที่ไปหรือยังเนี่ยฮะ
เออเออ ยังเลยครับ
ถ้างั้นแกก็พักอยู่กับลุงที่นี่ไปสักพักก็ได้นะ
ฮะถ้างั้นขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> คนกันเอง
เออลุงอยู่ที่นี่คนเดียวไม่เหงาเหรอครับ
ก็เหงานิดนึงอะนะ ที่จริงแล้วที่นี่เคยเป็นหมู่บ้านแสนสุขมาก่อน แต่ว่า ผู้คนเหล่านั้นถูกเจ้าโลนินฆ่าตายไปหมดแล้ว
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองถึงได้มีบ้านร้างเต็มไปหมดไม่มีใครสักคนเลยอ่ะมีแต่ลุงเนี่ยแหละ
วิธีผสมกันจะอ้าวคนนั้นไม่ใช่จอนดูพูดเข้า
ที่นั่งหัวโดอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ลุงรู้จักไอ้จอนด้วยเหรอครับ
ทะลึ่งละ
เออลุงพูดถึงโลนินนี่มีจริงๆเหรอ
อ้าวแล้วฉันจะพูดเล่นทำไม
เออผมคิดว่าเป็นนิทานหลอกเด็กซะอีกนะเนี่ย
เมื่อก่อนฉันก็คิดแบบนั้นแหละแต่พอเจอเข้ากับตัวเองถึงกับพูดไม่ออก ผู้คนมากมายถูกมันฆ่าทิ้งไปหมด เจ้านั่นมันโหดร้ายมาก ในตำนานเขาเล่ากันว่าเจ้าโลนินได้กลืนเพชรวิเศษไปที่มีพลังเหนือธรรมชาติใครที่ได้กลืนเข้าไปแล้วมันจะมีพลังมหาศาลสามารถควบคุมโลกนี้ได้เลยและอีกอย่างหนึ่ง มันฆ่าไม่ตาย คนที่คิดจะตามหาเพชรก้อนนั้นตายทุกราย แต่ใครมันจะไปเอาได้ เพราะมันอยู่ในกระเพาะของมันไงล่ะ <laughs>
แล้วมันเป็นใคร
ไม่มีใครรู้หรอกพ่อหนุ่มเอ้ย แต่ใครที่คิดจะแย่งเพชรไปจากมันนะ มันจะตามไล่ฆ่า
ถ้าผมได้เพชรนั้นมาครอบครอง ผมจะได้เป็นอิสระสินะ
เฮ้ย อย่าพูดแบบนั้นสิ ฉันบอกแกแล้วไงว่าแค่คิดมันก็รู้แล้ว หยุดพูดได้ละ แล้วก็รีบกลับเข้าไปนอนเลยนะ แขนแกยังไม่หายดี
ครับ
จะเอาแค่นี้เองเหรอ ยังมีอีกเยอะนะ
โหลุงพอแล้วลุง เก็บไว้บ้างเถอะ
เอาหน้า บ้านลุงมีอีกเยอะ
จะดีเหรอลุง
แค่ลุงคนเดียวก็ใช้ไม่หมดหรอกนะ
เย้ยนั่นโก้ใช่ไหมนะ
เอ๋ อ้าวแชมป์มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
เอาแล้วนายมาทำอะไรที่นี่
พอดีฉันมาซื้อ
กัญชา
เฮ้ยเปล่านะ ฉันไม่ได้เอาไปทำอะไรสักหน่อย ฉันแค่เอาไปใช้ในสนามรบเวลาฉันไปต่อสู้น่ะ ฉันใช้ในการรักษาเพื่อระงับการเจ็บปวด
เฮ้ยเปล่าฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
ว่าแต่แล้วนี่นายเป็นอะไรมากหรือเปล่าน่ะ
อ๋อฉันไม่เป็นอะไรหรอกเพราะมีลุงคนนี้มาช่วยอ่ะ
ใช่ แต่ว่าพวกแกรู้จักกันเหรอ
อ๋อเราเป็นเพื่อนกันครับ
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง get
งั้นผมไปก่อนนะลุง
โชคดีโชคดีนะ
จะว่าไปฉันว่านายอยู่ที่เนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วนะแชมป์
ได้ฉันจะอยู่ที่นี่อีกสักพักอ่ะ
ไปปลูกชากันกัญชาต่อ
เป็นไง เจอตัวไหม
ขอถวายบังคมพะยะค่ะ กระหม่อมได้ตามหาทั่วที่ทั่วแดนแล้วพะยะค่ะ แต่ก็ยังไม่เจอเลยพะยะค่ะ
ถ้าพวกแกตามหามันไม่เจอแล้วก็ ฉันจะเด็ดหัวพวกแกเอาไปประจานหน้าเมือง
รับด้วยเสียงกล้าวพะยะค่ะ
รับด้วยเสียงเก้าพะยะค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
ปั่นไฟปั่นเอาให้ร้อนกว่าเดิม <laughs> เอาให้เดือดเลย
เฮ้ยชึบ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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยติดแล้ว
น่ากินจะได้หอม
ดีค่ะลุง
ฮะ
อ้าวเนยกลับมาแล้วล่ะ
ฮะ โอ้โอ้
กลับมาแล้วค่ะ
เออ อะไรกันทำไมถึงนางฟ้ามาอยู่ที่นี่ เออเฮ้ย
แม่เห็นสาวเป็นไม่ได้เลยนะแกเนี่ยฮะ
เปล่าครับ คุณลุงคนนี้ใครเหรอครับ
อ๋อลูกบุญธรรมลุงเองก็เรามาจากการสังหารหมูของโลนินครั้งนั้นนั่นแหละแชมป์นี่เนยนะเนยนี่แชมป์นะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เออ <laughs> เช่นกันครับ
เออลุง หนูเอาหมูมาฝาก
โอ้
ดีละลุงจะได้เอาไปแบ่งขายที่ตลาดมืด <laughs> ราคาน่าจะดีมากๆเลยแหละแต่ว่าเราต้องแบ่งกินบ้างนะเก็บไว้กิน
เฮ้ นั่นมันแม่หมูตัวนั้นนี่
แต่ก่อนหน้านั้นหนูเห็นแม่หมูตัวหนึ่งมากับลูกหมู แต่หนูสงสารก็เลยไปล่าตัวอื่นแทน
โอ้แล้วไป
เอาไปไปไปเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
ไม่ดีกว่าค่ะ หนูจะไปหาเห็ดเมาในป่า เอามาไว้ทำธนูอาบยาพิษ เพื่อการล่าสัตว์ครั้งต่อไปค่ะ จะกลับมาอีกทีก็4-5 วันนะคะ
ตามใจแกโชคดีแล้วกันลุงเข้าบ้านก่อนนะ
ฉันไปด้วยคนได้ไหม
อืม แน่ใจเหรอ นายดูบาดเจ็บอยู่นะ
เอาน่าตอนนี้ฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากซะหน่อย
อืม ถ้านายว่างั้น ก็เอาสิ ฉันจะได้มีลูกมืออีกคนนึง
อื มได้ฉันจะได้เป็นลูกมือเธอเองและฉันก็เป็นทหารเก่าด้วยนะฉันสามารถปกป้องเธอได้
เหรอจ๊ะพ่อคนเก่ง งั้นไปเอาดาบกัน มันอยู่ในโรงเก็บของเก่าน่ะ ตามฉันมา
เออครับ <laughs> ฮัชาลืมเสื้อ <laughs> ชุบ โหของเพียบเลยงั้นฉันขอเอาของที่จำเป็นไปนะ
อืม นี่นาย เลือกเลยนะว่าจะเอาอันไหน
ฉันขอดาบเล่มนี้ละกัน
ตาถึงนี่นา ไปกันเถอะ
เฮ้ โอ้ยเบาๆสิเธอ
เจอตัวสักทีนะพี่ชายที่แท้ก็มาอยู่ที่นี่นี่เอง
เร็วเข้าเร็วเข้า
แต่ก็เอาเถอะ
ใจเย็นสิจะรีบไปไหนเนี่ยเธอโอ้ยเดี๋ยวก็ล้มหรอก
ปล่อยให้พวกพี่อยู่ด้วยกันตามลำพังสองคนดีกว่า
อ้าวแชมป์หายไปไหนวะเนี่ยมิดจิลี
มีใครอยู่ไหมคะ
เฮ้ย ใครว่ามาเอะอะโวยวายหน้าบ้านฉันเนี่ยเฮ้ย
หนูน้องพี่แชมป์ค่ะ
อ๋อแชมป์มาเหรอ แล้วหนูมายังไงเนี่ย
อ๋อ หนูสะกดรอยตามพี่โก้มาค่ะ พี่โก้บอกหนูว่าพี่โก้ช่วยพี่ชายหนูออกจากคุก หนูเลยนึกว่าพี่โก้อาจจะรู้ที่หลบภัยของพี่ชายหนู
ไอโก้มันไม่รู้หรอกมันบังเอิญมาเจอเอง
นั่นแหละค่ะลุง ยังไงก็ฝากดูแลพี่ชายหนูด้วยนะคะ ฝากบอกด้วยว่ามีแฟนแล้วอย่าลืมน้องนะ งั้นไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เออโชคดีโชคดี เอ๊ะไอแชมป์มันมีแฟนด้วยเหรอวะเนี่ยโคตรจะงงเลย
นี่เธอ อยู่กับลุงเขามานานแค่ไหนแล้วอ่ะ
ก็ตั้งแต่จำความได้ ลุงเขาก็เลี้ยงฉันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ แล้วนายล่ะ มาจากไหนหรอ
ฉันมาจากเมืองเสรีภาพนะ แต่เบื้องหลังการปกครองไม่มีอิสระเสรีเลยสักนิดเดียว
ลงเรือน้อยคอยถั่วเอ้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เอ๊ะ
เอ้ย
เสียงอะไรอะเธอ
เงียบก่อนเบาๆ
เฮ้ยชนแก้วเอ้ยเฮ้ย
ฮ่าแบบนี้มันต้องเจ๋งแน่ๆ
ใช่ไหมล่ะ
ไซบีเรียนฮัสกี้ถ้าเอาไปขายในตลาดมืดราคาอาจจะดีมากเลยนะเพื่อน
ใช่เราจะมีเงินใช้กันอีกเยอะแยะเลย
นั่นมันโจรไม่ใช่เหรอ
เงียบๆหน่อยสิพวกนายอ่ะ
จับซาบีเรียนไว้ด้วยอ่ะ
ฉันว่าฉันจะไปเที่ยวบาร์น้องเบอร์ตองที่ฉันจองไว้นั่นน่ะเขารอฉันอยู่นะ
เออ ดูนั่นสิพวกมันมีอาวุธโหดๆกันทั้งนั้นเลยอะเธอ
โอ้พูดมากปากพาซวยนะตองหนึ่งตองสองตองสามตองสี่ตองห้าตองหก
เราคงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ ไปกันเถอะ
ไปสิ
ตองเจ็ดตองแปดต้องเป็นของฉันคนเดียว
เอ๊ะ
เฮ้อ
อันแน่ไม่รอดหรอก เฮ้อ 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 อะไรวะ
ไม่ได้แอมฉันหรอก
เออ
ฮึ
อะไรวะนั่นน่ะ
ย่า
ย่ะ นี่แน่
เฮ้ย มีผู้บุกรุก
เอ้าขอโทษสงสัยมือหนักไปหน่อยอะเฮ้อ
แตกหนึ่งเอา
เชื่อ
แตกเอง
ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่ เออฝากเราฉันด้วย
หมดสักที
อ้ายน่ารักจังเลย
เธอฉันขอเล่นมั่งดิ
งั้นปล่อยเลยนะ
มานี่มาเจ้าหมาน้อย เจ้าหมาบ้าเอามันเข้าไปในป่าเลย
เออซีรีส์แซนดิสนี่สนุกจริงๆเลย เดี๋ยวไปซื้อมาอ่านเพิ่ม <laughs> เออ อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่เจอกันนานเลยนะโลนิน ย่า เฮ้ย ครอบครัวฉันเพื่อนฉันต้องตายเพราะฝีมือแก เฮ้ย ฉันเนี่ยแหละจะเป็นคนแก้แค้นให้พวกเขาเองย่าเฮ้ยเออ เออเออเออ ฮะ เออ
นี่เธอ เห็ดนั่นน่ะเธอคิดว่าจะอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ
ก็ต้องมีสิ เห็ดเมามันหาได้จากที่แบบนี้แหละ เอ๊ะ อยู่นั่นไง
เฮ้อ
นี่แหละเห็ดที่เราตามหา เดี๋ยวฉันขอเก็บเห็ดก่อนนะ
ตามสบาย เอ๊ะ
ทางลับงั้นเหรอ
ไปดูกัน
เอ๊ะ เดี๋ยวสิ มันอันตรายนะ ดูสิ เครื่องยิงเต็มไปหมดเลยอะ
ที่นี่มันดูเก่ามากๆเลยนะเธอ มันน่าจะพังไปหมดแล้วล่ะ สบายใจได้ เย้ย เอ๊ะ
มันพังแล้วบ้านเธอสิ วิ่งเร็ว เอ๊ะ
เฮ้ย
ว้าว เยี่ยมไปเลย เราถูกขัง
ไม่ต้องห่วงหรอก ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว
จะเชื่อดีไหมเนี่ย
เอ๊ะ นี่เธอไม่เชื่อใจฉันเหรอ
ไม่เชื่อเต็มๆเลยล่ะ ดูนั่นสิ
เฮ้ย เจ้าแปดขา
เจ้าแปดขา นี่
ยา
นายทำได้
โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย
รู้สึกว่ามันจะเป็นแท่งเหล็กนะ เอ๋ทำอะไรน่ะ
ก็เจ้านี่น่าจะมีราคาดีนี่นา
งั้นแล้วแต่นายแล้วกัน กลับบ้านกันเถอะ
ทำไมที่นี่มันดูเงียบแปลกๆจังเลยอะ
ลุงคงนอนกลางวันแหงเลย ปกติแกชอบอากาศแบบนี้แหละ ไปหาลุงกัน
ไปกันเถอะ
ลุงเขาหนูกลับมาแล้วค่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ลุงเขา <laughs> ลุงเขาตื่นสิ มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ใครกันนะ ใครทำร้ายลุง
โลนิน
เอ๊ะ
โลนินเป็นคนฆ่าลุงเพราะลุงเคยพูดเรื่องของโลนินออกมา
อะไรนะ พูดถึงโลนินเหรอ แล้วได้พูดถึงสิ่งที่อยู่ในตัวโลนินหรือเปล่า
อืม
บ้าที่สุด ใครพูดถึงเรื่องนั้น มันจะตามมาเอาชีวิต ฉันจะไปฆ่ามัน
เนย อย่าไปนะมันอันตราย
แกอยู่ที่ไหน ออกมานะ เจ้าโลนิน
เสียงเนยนี่ นั่นดาบของยายเนยไม่ใช่เหรอ เฮ้ย หรือว่า
อยู่ไม่ได้แล้วไปแล้ว ดีแล้วดีแล้วเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่กันวะเนี่ย
เฮ้ย ฮะ หยุดเลย
อะไรอีกอะ
แชมป์รีบหนีเราเข้าที่นี่อยู่ไม่ได้แล้วโลนินก่อเรื่องใหญ่แล้ว
ฮะโลนินอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ฉันอยู่ไม่ได้แล้วไปก่อนนะ
โก้เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนฉันก่อนสิ
เฮ้ยโอ้โถเอ้ย นายไม่เข้าใจถึงความน่ากลัวของโรนินเหรอ
ลุงที่ขายกัญชาให้นายอะตายแล้วนะ
ฮะจริงเหรอ
จริงสิ
งั้นปล่อยไว้ไม่ได้แล้วตามมา ล่าสุดฉันเห็นมันอยู่ที่บัลลังก์น่ะ
เยี่ยมงั้นไปหาพวกมันกัน
งั้นไปกันเลย
วันนี้ข้าเก็บสาวเลือดบริสุทธิ์ได้หนึ่งคน
ไม่นะไม่มีทางหรอก
คนของข้าจับนางไว้ในคุกใต้ดินเมื่อถึงเวลาก็ประหารนางซะ
ฉันไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอก
เฮ้ย
มาจนได้นะไอ้กบฏ
นายอย่าทำเป็นรู้จักฉันเลยนะ
ฉันรู้จักนายดีเลยแหละ
แชมป์ระวัง
อย่า เฮ้ย
นายจะไม่มีวันชนะฉันได้หรอก ตราบใดที่ฉันยังมี Diamond King อยู่ในตัว
เอ๊ะ
นี่อะไรเนี่ย อ๋อมันเหล็กไหลที่ว่าจับเป็นของข้านี่จะเอามาจากไหนน่ะ
ไม่ต้องรู้หรอกไฟ
แชมป์ นายทำได้
ปลอดภัยดีใช่ไหม
ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วแหละ
เอ๊ะ
เฮ้ย นี่มันกษัตริย์นี่นา
ใช่ ข้าเอง ข้าไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้ ข้าโดนความชั่วครอบงำ ข้าฝากขอโทษทุกคนด้วย เพชรชิ้นนั้นข้าซื้อมาจากพ่อค้าเล่ร่อน โดยการที่ข้าแลกมรกตทั้งหมดที่ข้ามี เขาบอกว่าใครที่ได้ครอบครองนั้นจะครอบครองประชาชนได้ แต่ข้าไม่คิดเลยว่าจะถูกความชั่วครอบงำ
กระหม่อมขอประทานอภัยที่เข้าใจพระองค์ผิดมาโดยตลอด
งั้นช่วยสืบทอดต่อบัลลังก์จากข้าด้วยได้โปรด
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกสหายข้า
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรง
พวกท่านทั้งหลาย ข้าขอสละราชบัลลังก์และขอสละราชสมบัติทั้งหมดให้กับมิตรสหายของข้า นามว่าโก้ และน้องสาวของข้า
ข้ารับไว้ไม่ได้หรอกท่าน
เพื่อนของข้า เจ้าเหมาะสมที่จะครองบัลลังก์แทนข้ามากที่สุดแล้วล่ะ ข้าจะกลับไปเป็นสามัญชนและใช้ชีวิตกับเมียของข้าสืบต่อไป
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ